สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับข่าวด่วน Genshin ฮะ ณ ปัจจุบันเมื่อไม่นานมานี้ทางด้าน Official เนี่ยได้อัปเดตฮะ ปล่อยตัวละครใน แพทช์ สี่จุดสาม เนาะมาอยู่ที่ สอง ตัวละครฮะ เป็นตัวละครใหม่ทั้งคู่เลย ตัวละครแรกก็เป็นร่างของ Navia เนาะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนฮะ เป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Chevreuse ฮะ ทั้งสองตัวละครนี้แน่นอน Official ประกาศเลยฮะ จะเป็นตัวละครใหม่ใน แพทช์ สี่จุดสาม อย่างแน่นอนฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยจะมาเมาส์กันฮะ ถึงสองตัวละครตัวนี้สักเล็กน้อยแบบสั้นๆละกันเนาะ เหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาไปดูที่คลิปกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับในส่วนตัวละครแรกเลยฮะ เราอยู่กันที่ตัวของ Navia เนาะสำหรับ Navia เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วก็รู้จักกันมาตั้งนานเลยฮะ ตั้งแต่ แพทช์ สี่จุดศูนย์ ในเนื้อเรื่องฮะ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็แพทหน้า สี่จุดสอง อีกไม่กี่วันผมคิดว่าก็จะมีเนื้อเรื่องของน้อง Navia เช่นเดียวกันฮะในส่วนของตรงนี้ ก็ Navia แน่นอนเราเคยเห็น vision ของน้องแล้วฮะเป็น vision หินก็คือจะมาเป็นตัวละครธาตุหินฮะ และตรงนี้ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าดูจากดีไซน์เรื่องของ character เรื่องของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องต่างๆฮะผมคิดว่า Navia เนี่ยยังไงมาเป็นตัวละครห้าดาวแน่ๆฮะคิดว่าไม่น่าพลาดเป็นตัวละครหินตัวใหม่ห้าดาวฮะและก็ธาตุหินห้าดาวเนี่ยสำหรับตัวละครใหม่ฮะเรียกได้ว่านานๆครั้งจะมาสักทีเนาะตัวละครธาตุหินฮะแล้วก็ Navia เราเคยเห็นในส่วนของเนื้อเรื่องไปแล้วฮะ Navia เนี่ยใช้ทางด้านของดาบใหญ่นั่นเองแต่ว่าทางด้านของตัวคูณจะแรงตาม def จะแรงตาม เอ ที เค หรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์เนาะส่วนของตรงนี้นะฮะสำหรับต่อไปเราจะมาคุยฮะเรื่องของ skill ความสามารถของตัวละคร Navia แบบคร่าวๆละกันย้ำอีกครั้งตรงนี้ไม่มีการยืนยันจาก Official ฮะเป็นเพียงการคาดเดาจากตัวผมแล้วก็ผมเนี่ยไปหาข้อมูลข้อมูลตามที่เขาลือๆกันมาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ยังเชื่อไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าดูไว้หนุกๆขำๆละกันฮะตัวละคร Navia เนี่ยจากที่ผมลองหาข้อมูลมาฮะตัวละครตัวนี้จะมี mechanic การเล่นแบบปรับเปลี่ยนอาวุธด้วยใครนึกภาพไม่ออกฮะนึกถึงตัวละครชายเนาะจากธนูกด skill ธาตุฮะเปลี่ยนเป็นมีดคู่อะไรประมาณนั้น Navia เหมือนกันเลยใช้งาน skill ธาตุฮะอาจจะเปลี่ยนทางของดาบใหญ่ ไปเป็นอย่างอื่นตรงนี้เรายังไม่บอกแล้วกันเนาะว่าเปลี่ยนไปเป็นอะไรนะฮะก็เข้าไปประมาณนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาวุธเรื่องของ gameplay ต่างๆฮะแล้วก็ gameplay หลักเลยของตัวละคร Navia เนี่ยจะเน้นไปที่การทำปฏิกิริยาธาตุการตกผลึกฮะก็เรียกว่าแปลกใหม่มากปกติธาตุหินเนี่ยเราจะ no combo เนาะ no combo ไม่สนเลยฮะกล้ามชนอย่างเดียวเลยแต่ว่าตรงนี้จะมีการผสม combo ธาตุแล้วของธาตุหินก็คือการตกผลึกนั่นเองอาจจะมีการ buff damage ทำ damage จากการตกผลึกนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ต้องรอชัวร์ๆอีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนของ skill ulti จากคร่าวๆที่ผมรู้มานะฮะก็จะเป็นการทำ damage เป็นการกาง field วงกว้างซึ่งรูปลักษณ์หน้าตาก็ยังไม่รู้ฮะว่ามันทำอะไรได้มี buff เสริมพิเศษอะไรหรือเปล่าเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ทางด้านของตัวละคร Navia ฮะและผมแอบได้ยินมาว่า Navia เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครหินฮะที่เน้นพลังโจมตีเป็นหลักด้วยอันนี้ก็ต้องรอข้อมูลยืนยันอีกทีนึงย้ำอีกครั้งฮะเป็นเพียงการคาดเดาคร่าวๆเท่านั้นนะฮะอ่ะสำหรับตัวละคร Navia เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะยังไงก็คิดว่าถ้า patch สี่จุดสอง เข้าเมื่อไหร่ฮะอีกแค่ไม่กี่วันสัก สองสาม วันหรือว่าในวันนั้นเลยเนี่ยเราอาจจะได้เห็นหลุดๆมาบ้างแล้วก็ได้กับตัวละคร Navia เรื่องของ gameplay นะฮะแล้วก็สำหรับในส่วนตัวละครต่อไปฮะเรามาดูกันที่น้องหัวม่วงคนนี้ดีกว่าฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจมากไม่ว่าจาก patch เดิมฮะตอนแรก preview ก่อน สี่จุดศูนย์ หรือตั้งแต่ patch สี่จุดศูนย์ เป็นต้นไปมาถึงตรงนี้ฮะเรียกได้ว่าเราไม่เห็นน้องคนนี้ปรากฏตัวเลยเรียกได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากฮะที่อยู่ๆน้องก็มาซึ่งผมมองจากโมเดลแล้วก็การมาอยู่คู่กับ Navia ตรงนี้ด้วยฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครสี่ดาวตัวใหม่นะของ patch สี่จุดสาม ฮะอันนี้ผมเดาไว้ก่อนเป็นสี่ดาวฮะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นห้าดาวก็ได้แต่โดยปกติแล้ว patch หลังๆเนี่ยมักจะเป็นตัวละครห้าดาวหนึ่งตัวแล้วก็สี่ดาวหนึ่งตัวประมาณนี้เนาะส่วนของตรงนี้ฮะซึ่งน้องเนี่ยแน่นอนเขาประกาศชัดเจนฮะว่าเป็นตัวละครธาตุไฟเท่ากับว่าเราจะได้ตัวละครธาตุไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเลยฮะทีนี้เราก็ต้องไปลุ้นเนาะว่าน้องเนี่ยจะใช้อาวุธอะไรแต่เดาจากที่เห็นฮะเป็นปืนด้วยอาจจะเป็นสื่อเวทหรือเปล่าแล้วตีปกติออกมาเป็นการใช้ปืนยิงก็เป็นไปได้ฮะหรือว่าจะเป็นอาวุธอันอื่นเลยแล้วก็มีการใช้ ulti หรือ skill ธาตุในการปรับเปลี่ยนอาวุธหรือว่าปืนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ prop เฉยๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะใครรู้หรือใครพอจะมีข้อมูลว่าน้องเนี่ยเป็นอาวุธอะไรก็ลองมาคุยกันได้ลองมาเดากันได้เช่นเดียวกันฮะส่วนเรื่องความสามารถตัวละครอันนี้คือผมไม่ได้หาข้อมูลเลยแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวน้องเนาะเพราะฉะนั้นตัวของน้อง Chevreuse เนี่ยอาจจะมาเป็นตัวละคร ดี พี เอส หลักก็ได้หรือจะเป็นตัวละคร support เป็นตัวละคร buff sup ดี พี เอส ก็ได้อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเอาฮะแต่ว่าส่วนตัวผมอยากได้ตัวละครธาตุไฟที่เป็นตัวละคร sup ดี พี เอส แปะธาตุนอกสนามหรือว่าเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะก็ถือว่าไปคาดเดากันเอาเหมือนเดิมใครที่พอจะมีข้อมูลอยากจะเดาข้อมูลกันก็ส่งกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์คลิปนี้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็เราดูโมเดลนิดนึงดีกว่าเนาะสำหรับโมเดล จากภาพ art ตรงนี้ฮะผมคิดว่าไม่น่าใช่ตัวละครโลลิแน่น่าจะเป็นไซส์เดียวกับพวกตัวละครเคอร์ชิงอายากะอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็เรื่องของชุดเสื้อผ้าก็เท่ฮะหรูหราตามสไตล์ Fontaine อย่างแน่นอนฮะส่วนของตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ตัวละครตัวใหม่ก็ สอง ตัวเนาะ Navia หนึ่งตัว แล้วก็ Chevreuse หนึ่งตัวนั่นเองนะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับข่าวอัปเดตใหม่ สี่จุดสาม แล้วในส่วนของตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นคลิปสั้นๆฮะมาแจ้งข่าวมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะส่วนของตรงนี้ฮะเหมือนเดิมใครอยากจะแชร์กันอยากจะพูดคุยอะไรกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในร่างคลิปนี้ฮะก็ patch หน้า สี่จุดสอง กำลังจะเข้าแล้วใครรอตัว Navia อยู่ใครรอตัวใหม่ตัวนี้ที่เป็นตัวละครสีดาวหรือเปล่าไม่รู้ฮะก็วางแผนเพชรกันดีละกันว่าจะเปิดตัวละครตัวไหนเปิดแค่นงแค่ไหนฮะเพราะว่าแพท สี่จุดสาม ผมมองว่าก็มีตัวละครน่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะคร่าวๆเป็นประมาณนี้ในส่วนของคลิปนี้เหมือนเดิมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย